Happy birthday to you Happy birthday to ตบมือด้วย
ตบมือตบมือ
Happy birthday Happy birthday
เกียร์ถอย
Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you
To มันไม่นะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you เปล่าอธิษฐาน
เป่าให้อะเป่า
เอาเล
ยัง
เป่าเป่า
ย
เป่าเป่าให้มันมอด
ยัง เป่ายัง
เป่าแรง
ให้แม่ช่วยไหม
เป่าเป่าเป่าเร็วเป่ามัน
เป่าไหม
อย่า
ดับลูก
เป่า
ไปเฮ็ดเป่า
เป่า
เป่าเร็ว
เอ
เย
อเก่ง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 ตบมือ
้
เปิดไฟเปิดไฟเลยทีเนี้ย
เปิดไฟเลย
ไอ้เกเขาก็มา
อ่า
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
เกณฑ์ว่าเฮ็ดหยังหมู่มันนี่ว่าผลนี้น่ะนี่
อืม
กินได
มันเบิ่ง้
โทษ
ไม่เจ็บแน่นะ
อ่า
เย
วันเกิดใครยก้มือขึ้น วันเกิดใครวันนี้น่ะ วันเกิดใครพูดก่อน
สวยน่ารักไหมวิ
ฮะ
เอาผ้าขาวเขาลงมากิน
ผูกแขนนี่นะก่อน
ผูกแขนตาผูกแขนเร็ว
เอาผูกแขน
นี่ตาผูกแขนให้ลูก
ให้ตาผูกแขนให้ก่อนลูก
ผูกแขนเร็วเร็วตาตาให้พ่อ
ค่อยกินค่อยกิน
เอา
ผูกแขนผูกแขนให้อยู่ดีมีแห้ง
เฮ้ยตากำบ่กำบ่กำบ่
คือดำแท้
กำบ่
ให้ใหญ่โต
กำบ่ โอ้
เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคู่เด้อลูกหลานเด้อ
ยลากูไหม เก่งมากเลยทางใจลาพร้อม
ยายมาคู่เด้อ เดี๋ยวยายเอาเงินให้
อยู่ดีไม่แห้งนาปิดหูปิดตา
แม่มัดก่อนแม่มัดด้วย
แม่มา
แต่กุมามัคลากันต
แม่มัดด้วย
ี
ให้ kunghun สุขภาพแข็งแรงนะลูกเป็นเด็กดี เชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ
เก่งมาก
เออ
ค
นั่น
ต้นกะ
ขอ่
ะ
เดี๋ยวยายให้ตังค์หน่อยไหมน่ะ
โทษเลย
นี่เอายายให้เงิน
ยายให้ตังค์ขอบ
ขอบคุณ
น่ะ
คุณค่าด้วย
ค่าด้วย ขอบคุณค่ะ
เก่งจังเลย kunghun
นั่นป๊าป๊ามาเลย
โตมาเป็นคนเก่งคนดีนะลูก
เอามาแขนมาป๊าป๊ามัดให้มา
ตามมาให้เร็ว
มาเอาแขนมา
ตามมาปั้น
อ๋อให้หนูเรียนเก่งๆนะคะว่านอนสอนง่ายอย่าดื้อนะลูกนะ
นานเก่งจ้าจ้าเร็ว
โอเคไหมโอเคไหม
จ้าจ้า
อย่าดื้อถ้าดื้อป๊าป๊าไม่ซื้อของเล่นให้ โอเค
กินข้าวดีๆเด้อบัดนี้เด้อ
เขามีของเล่นอ่ะ
เออ
ครับ
สวัสดีค่ะก่อนตัว
ใส่ถุงหนูใส่ถุงหนู
มาพอแล้วพิธีการกินข้าว
มันหล่อเละ
เหมือนแล้ว
นะเบิร์ดเดย์นะเบิร์ดเดย์พวกผูกแขนหลานก่อนนะเบิร์ด
เอา
เนี่ยมี20 บาทนี่แล้ว
เอา20 บาทพนัยนะเบิร์ดให้
ไปนอนแล้วดินอนแล้วดิ
เอาขึ้นไปค่ะ ยกไปเลย
เรียนยังไม่ออกเลย
ให้นะเวิร์ดผูกแขนให้ก่อน
เงินเดือนมันออกนะเบิร์ดอ่ะ
kunghun สุขภาพแข็งแรงเด้อโรงเรียนก็ไม่ค่อยไปไหม
ต่อไปนี้ให้ไปโรงเรียนทุกวันวางเสีย
เรียนซื้อเก่งๆนะ
เก่งอยู่แล้วคิดว่า
ขอบคุณค่ะนะเบิร์ดด้วย ขอบคุณค่ะ
เอาเถอะ
เอาเงินฝากไว้ใครเนาะเอาเงินไว้ใครเอาดีพวกขึ้นมาคุณนะเบิร์ด
มันสิได้ผูกคนสิได้ผูกนะเบิร์ดเด้อเนี่ย
เอาผมนะเบิร์ดขึ้นนะลูก
แล้วเฮ็ดเบิร์ดดีเด้อเนี่ย
ป้ามาเอาอีหลาตายอี
เออ
เราก็บอก
หลาเร็ว
ถูได้
เขากำมือ
ถูได้ไหม
ผูกไม่ได้มันสั้นหรือเปล่า
เร็วเอาตามอีหลาเร็ว
นี่ก็จับยาวๆดิ
เอาผูกให้ป้าจะมา
ยาวๆ
เขาผูกว่าเป็น
ถึงไหม
เงียบ
ถึงไหม